โยมทั้งหลาย หลวงตาขอให้ตั้งใจฟังเรื่องนี้ดีๆนะ เพราะมันเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่เหมือนจะเข้าใจกันดี เหมือนจะรักกันดี เหมือนจะดูไม่มีปัญหาอะไร แต่กลับซ่อนรอยร้าวเล็กๆไว้ และสุดท้าย รอยร้าวนั้นกลายเป็นสิ่งที่บาดใจทั้งคู่ โดยที่ไม่มีใครตั้งใจทำร้ายใครเลย และเรื่องนี้มีเหตุการณ์หนึ่งที่หักมุมมาก จนแม้แต่หลวงตาซึ่งเห็นเรื่องชีวิตมานับไม่ถ้วน ก็ยังต้องนิ่งฟังอยู่นาน เพราะเรื่องนี้สอนใจคนได้ลึกมากเหลือเกิน วันนี้หลวงตาจะเล่าให้ฟังทั้งหมด ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความไม่รู้ตัว เหตุการณ์ที่ทำให้ใจแตกสลาย การหักมุมที่ไม่มีใครคาดคิด จนถึงทางออกที่พาทั้งสองคนกลับมามองกันด้วยหัวใจใหม่อีกครั้ง ฟังให้จบนะโยม เพราะบทสรุปตอนท้ายจะเปลี่ยนวิธีที่โยมมองความผิดพลาดของตัวเองไปตลอดชีวิต ความรักของสามีภรรยาไม่เหมือนความรักไหนในโลก เพราะมันไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกัน แต่คือเอาชีวิตสองชีวิตมาผูกเป็นเส้นเดียวกัน ความดีใจ ความเหนื่อย ความหวัง ความผิดหวัง ความคาดหวัง และความเจ็บปวดทั้งหลาย มันจะเชื่อมถึงกันตลอดเวลา เพราะเหตุนี้เอง เมื่อคนหนึ่ง เผลอทำร้ายอีกคนโดยไม่รู้ตัว แผลนั้นมันจึงลึกกว่าที่คิดหลายเท่า หลวงตาเคยได้ยินภรรยาคนหนึ่งพูดว่า หลวงตาคะ หนูไม่ได้เสียใจที่เขาทำแบบนั้น หนูเสียใจที่เขาไม่รู้เลยว่ามันทำให้หนูเจ็บ และสามีหลายคนก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจครับหลวงตา ผมคิดว่าเธอจะเข้าใจ ผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่โยมรู้ไหม เรื่องใหญ่ในใจของอีกคน มักเกิดจากเรื่องเล็กน้อยที่เรามองข้ามทั้งนั้นเลย เหมือนเรื่องของพงษ์และขวัญ สามีภรรยาคู่นี้ที่หลวงตาจะเล่าให้ฟัง
พงษ์กับขวัญแต่งงานกันมาแปดปี มีลูกสาวหนึ่งคน พงษ์เป็นคนตั้งใจทำงาน อยากให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงทุ่มเททุกอย่างให้เรื่องงาน ส่วนขวัญเป็นคนละเอียด สงบ ชอบดูแลบ้าน ดูแลลูก และทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวอบอุ่น ทั้งสองรักกัน แต่เหมือนเดินคนละจังหวะ หนึ่งคนมุ่งไปข้างหน้า อีกคนรออยู่ตรงเดิม ทั้งคู่ไม่ทันรู้เลยว่า ระยะห่างเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ขวัญเริ่มรู้สึกว่าพงษ์กลับบ้านดึกขึ้น พูดน้อยลง ไม่มีเวลาให้ลูก ไม่มีเวลาให้เธอ ไม่มีแม้แต่จะถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม แต่เธอก็ไม่พูด เธอคิดว่า เขาเหนื่อย เขาไม่ตั้งใจหรอก ส่วนพงษ์เองก็คิดว่า ขวัญคงเข้าใจ ผมทำเพื่อครอบครัวนี่ ทั้งสองคนลืมถามความรู้สึกอีกฝ่าย และนี่คือจุดเริ่มของทุกอย่าง วันหนึ่ง ขวัญทำอาหารเย็นที่พงษ์ชอบที่สุด เธออยากให้เขาได้พัก อยากให้เขารู้ว่า บ้านยังเป็นที่อบอุ่นของเขา แต่พงษ์ก็ติดงาน และโทรมาบอกว่าจะกลับดึก ขวัญตอบไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานเถอะ แต่ในใจเธอเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยกับการรอ พงษ์กลับบ้านตอนเกือบเที่ยงคืน เมื่อเห็นข้าวยังวางอยู่ เขาก็พูดสั้นๆว่า โอ้ย ขวัญ ทำไมทำไว้ดึกแบบนี้ ผมกินไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยมาก ทั้งน้ำเสียง ทั้งท่าทาง ไม่ได้มีความหมายร้าย แต่ก็ไม่ได้มีความเห็นใจอยู่เลย ขวัญยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ แต่ข้างในใจเธอ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างหักลง วันถัดมา ขวัญตัดสินใจเก็บความรู้สึกเกือบทั้งหมดไว้เงียบๆ เธอพูดน้อยลง เธอไม่ชวนคุย เธอไม่เล่าเรื่องลูกเหมือนเมื่อก่อน พงษ์คิดว่า ขวัญคงเหนื่อย เธอจึงยิ่งมุ่งไปทำงานมากขึ้น เพราะคิดว่าถ้ามีเงินมากขึ้น ขวัญจะสบายมากขึ้น เขาไม่รู้เลยว่า ยิ่งเขาทำดีในมุมของเขา ขวัญกลับรู้สึกว่า ฉันสำคัญน้อยลงเรื่อยๆ นี่คือความเจ็บปวดที่ไม่มีใครตั้งใจให้เกิด แต่เกิดขึ้นแล้วโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลย
คืนหนึ่ง ขวัญหลับไปแล้ว โทรศัพท์ของเธอวางอยู่บนโต๊ะ พงจะหยิบไปชาร์จ แต่หน้าจอสว่างพอดี และมีข้อความจากเพื่อนสนิทของขวัญเด้งขึ้นมาว่า แกโอเคไหม ยังร้องไห้อยู่หรือเปล่า อย่าคิดนะ ว่าเขาไม่รัก เขาแค่ไม่รู้ว่า เขากำลังทำร้ายแกทางอ้อม พงอ่านแล้วหัวใจหล่นวูบ เขาไม่เคยรู้เลยว่า ขวัญร้องไห้ เขาไม่เคยรู้เลยว่า เธอกำลังเจ็บ เขาไม่เคยรู้เลยว่า เขากำลังทำร้ายคนที่รักที่สุดโดยไม่ตั้งใจ ชายคนหนึ่งที่คิดว่าตนเองเป็นหัวหน้าครอบครัว กลับไม่รู้แม้แต่น้อยว่า ภรรยาร้องไห้ เพราะความโดดเดี่ยวที่เขาสร้างขึ้น พงนั่งนิ่ง เหมือนโลกหยุดหมุน เขารู้สึกผิดจนใจบีบแน่น เขากระซิบเบาๆข้างตัวภรรยาที่หลับอยู่ ขวัญ ผมทำอะไรลงไป ทำไมผมมองไม่เห็นเลยว่าคุณร้องไห้ทุกคืนแบบนี้ และนี่คือคืนที่พงร้องไห้ อย่างที่เขาไม่เคยร้องมาก่อน นี่แหละโยม การทำร้ายโดยไม่ตั้งใจมันร้ายแรงกว่าการทำร้ายโดยตั้งใจเสียอีก เพราะมันซ่อนอยู่เงียบๆ ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีเสียงตะโกน มีแต่การนิ่งของใจที่ค่อยๆแตกสลาย
วันหนึ่ง ขวัญมาถึงวัด เธอนั่งเงียบเหมือนมีอะไรกลืนอยู่ในอก หลวงตาถามว่า โยมทุกข์อะไรอยู่ล่ะลูก ขวัญตอบเสียงสั่นเล็กน้อย หนูรู้ค่ะ ว่าพงทำงานหนัก เขาอยากให้ครอบครัวสบาย หนูรู้หมด แต่หนูเหงาเหลือเกินหลวงตา หนูไม่ได้ต้องการให้เขามาอยู่ด้วยทั้งวัน หนูแค่ต้องการให้เขารู้ว่า หนูยังอยู่ตรงนี้ เธอพูดต่อ หนูโกรธเขาที่ไม่เคยเห็นความเหนื่อยของหนู แต่หนูโกรธตัวเองมากกว่า ที่ไม่กล้าบอกเขาตรงๆ กลัวเขารำคาญ กลัวเขาคิดว่าหนูงอแง ทั้งที่หนูแค่ต้องการให้เขามองหนูสักครั้งด้วยหัวใจ หลวงตาพยักหน้า แล้วตอบเบาๆว่า ใจคนเรามันบอบบางกว่าที่เราคิดนะโยม ไม่ใช่ว่าพงไม่รัก แต่เขาไม่รู้วิธีดูแลใจของโยม เพราะโยมไม่เคยบอกเขาตรงๆ ว่าโยมเจ็บตรงไหน วันถัดมา พงมาหาหลวงตาด้วยน้ำตาคนโต เขาคุกเข่าลง แล้วพูดว่า
หลวงตาครับ ผมไม่รู้เลยว่า ขวัญเสียใจ ผมทำให้เมียตัวเองร้องไห้มานานแค่ไหน ผมเพิ่งรู้ ผมโง่มากใช่ไหมครับ หลวงตายิ้มอย่างใจดี โยมไม่ได้โง่หรอก โยมแค่ไม่เห็นใจคนที่อยู่ข้างๆ และคนที่เรารักที่สุด มักเป็นคนที่เรามองข้ามที่สุดเช่นกัน พงษ์ถามเสียงสั่นว่า ผมจะเริ่มยังไงดีครับ ผมอยากขอโทษ แต่ผมรู้อยู่ว่าคำว่าขอโทษมันไม่พอ ผมทำร้ายเขามานานเกินไปแล้ว หลวงตาตอบว่า เริ่มจากฟังเขาจริงๆ ฟังจนกว่าโยมจะได้ยินเสียงของความเจ็บที่โยมเคยมองข้ามไป แล้วค่อยทำให้เขาเห็นว่า โยมจะไม่ทำร้ายเขาแบบเดิมอีก คืนนั้น พงษ์กลับบ้านเร็วกว่าปกติ เขานั่งลงตรงหน้าขวัญ ตัวสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างแท้จริง เขาพูดว่า ขวัญ เราคุยกันหน่อยได้ไหม ขวัญพยักหน้า แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น พงษ์พูดช้าๆ เต็มไปด้วยความสั่นไหว ผมเพิ่งรู้ว่าคุณร้องไห้ ผมเพิ่งรู้ว่าผมทำให้คุณเจ็บ ผมเพิ่งรู้ว่าคำพูดบางคำ การไม่สนใจบางครั้ง มันทำลายหัวใจคุณมากแค่ไหน ขวัญ ผมขอโทษนะ ขวัญนิ่งไปนาน น้ำตาค่อยๆไหล เธอพูดเบาๆ พงษ์ขวัญไม่ต้องการให้พงษ์ทำงานน้อยลง ขวัญไม่ต้องการให้พงษ์เลิกเหนื่อย ขวัญแค่ต้องการให้พงษ์รู้ว่า ขวัญต้องการมือของพงษ์ในบางคืน ต้องการคำถามว่า วันนี้ขวัญเหนื่อยไหม ขวัญแค่ต้องการแค่นั้นจริงๆ พงษ์ร้องไห้และกุมมือเธอไว้ ขวัญ ต่อไปนี้ผมจะฟัง ผมจะดู ผมจะไม่มองข้ามอีกแล้ว ขอให้ผมได้แก้ไขนะ ขวัญตอบเพียงประโยคเดียว แต่เป็นประโยคที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ขวัญให้อภัยค่ะ แต่ขอให้พงษ์อย่าทำให้ขวัญต้องร้องไห้แบบเดิมอีกเลย หลวงตาขอฝากแนวทางที่ทั้งคู่เอาไปใช้ และได้ผลจริง หนึ่ง พูดให้มากขึ้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กๆ เช่น วันนี้เหนื่อยไหม คิดถึงนะ ขอบคุณสำหรับอาหาร ทำให้หัวใจคนข้างๆ อุ่นขึ้นมหาศาล สอง ฟังให้จริง ไม่ใช่แค่ได้ยิน การฟังที่แท้จริง คือฟังด้วยใจ ไม่ใช่ฟังไปทำอย่างอื่นไป ขวัญเคยขอแค่นี้ และมันเปลี่ยนชีวิตคู่ไปทั้งชีวิต สาม อย่าคิดแทนอีกฝ่าย ขวัญเคยคิดว่า ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเขาเหนื่อย พงษ์เคยคิดว่า ขวัญคงเข้าใจ ผมทำเพื่อครอบครัว ทั้งสองคิดแทนกัน จนเกิดปัญหา สี่ แสดงออกบ้าง อย่าเก็บความรักไว้ในใจเฉยๆ บางครั้ง ความรักไม่ใช่สิ่งที่คนเรารู้ด้วยใจ แต่ต้องเห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหู ห้า ขอโทษให้เป็น การขอโทษที่แท้จริง ต้องไม่มีคำว่า แต่ เธอก็เหมือนกัน หรือ ฉันตั้งใจดีนะ
โยมทั้งหลาย ความรักของสามีภรรยาไม่ได้ตายเพราะความไม่เข้าใจ ไม่ได้ตายเพราะความแตกต่าง ไม่ได้ตายเพราะความเหนื่อยล้า และไม่ได้ตายเพราะอุปสรรคภายนอก มันตายเพราะความเงียบ ตายเพราะเราไม่พูด ตายเพราะเราไม่ถาม ตายเพราะเราไม่ฟัง ตายเพราะเราคิดว่า เขาคงเข้าใจ ทั้งที่เขาไม่เข้าใจเลยสักนิด ว่าความเจ็บกำลังกัดกินหัวใจเขาอยู่ พอสอกับขวัญรอดมาได้ เพราะทั้งคู่กล้ายอมรับความจริง กล้ายอมรับผิด และกล้าเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพราะความรักมันสมบูรณ์แบบ แต่มันรอดเพราะความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละ ที่ทำให้ทั้งสองคนเข้าใจกันมากขึ้น หลวงตาขอให้โยมทุกคนจำไว้อย่างหนึ่ง คนที่เรารักที่สุด คือคนที่เรามักเผลอทำร้ายมากที่สุด แต่ก็เป็นคนเดียวกันนี่แหละ ที่สมควรได้รับการเยียวยามากที่สุดเช่นกัน